สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถนะครับ ที่ BYD กวงไถเอกมัยรามอินทรานะครับ ก็อันนี้เป็นเซลล์ท่านอื่นนะครับ วันนี้เลิกดีนะฮะวันที่ แปด ก็มี หนึ่ง สอง อันนี้รถผมนะครับ รถลูกค้า ก็มีหลายคันนะครับ เดี๋ยวรอคิวกัน ก็มาดูว่าลูกค้าซื้ออะไรเพิ่มบ้างนะครับ ฟิล์มบานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะครับ เป็นของ Cardinal ตัว Tuxedo S นะฮะ แล้วก็มีติดแผ่นใต้มอเตอร์กันกระแทกด้านล่างครับ มาดูด้านในกันครับ ฟิล์มตัวนี้ก็เป็นมืดนอกสว่างในนะครับ ก็จะค่อนข้างเคลียร์นะฮะ แล้วก็ลูกค้าซื้อพรมเพิ่มด้วยนะครับ ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย นะครับ เป็นพรมแบบกันน้ำนะฮะ ถอดออกมาเทได้เลย มีสามชิ้นนะครับ มีแผ่นยาวข้างหลังด้วยฮะ ดูด้านหลังกันครับ ก็จะมี อันนี้เป็น วี ทู แอล นะครับ ก็อันนี้เป็นสายชาร์จ Portable นะฮะ สายชาร์จฉุกเฉิน เดี๋ยว wall charge ช่างจะถือไปในวัน ประมาณ เจ็ด วันครับ ทำเอกสารแล้วก็มีตุ๊กตาหยอดเหรียญมาฮะ ก็มาลุ้นรางวัลกันครับ ว่าลูกค้าจะได้ไหมนะฮะ ก็เรียบร้อยครับ ถ่ายรูปส่งมอบครับ นี่นะครับ ก็จะมีดอกไม้ในวันรับรถให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ ใช้บริการได้นะครับ เซลล์ต้น สาขาเอกมัยรามอินทราครับ